สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาเจอกับคุณครูจ้าจ๋าอีกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเนี่ยคุณครูมีแบบฝึกพิมพ์มาให้นักเรียนได้ฝึกพิมพ์กันนะคะ โดยที่คุณครูเนี่ยนำวิธีการเข้าแบบทดสอบพิมพ์ออนไลน์เนี่ยมาให้นักเรียนได้ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย เรามาเรียนรู้วิธีการเข้าแบบฝึกพิมพ์ออนไลน์กันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ก็จะเป็นวิธีการเข้าใช้งานด้วยคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะคะ เมื่อนักเรียนเปิดคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กแล้วนะคะ ให้นักเรียนเข้าเบราว์เซอร์เพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ครูก็จะมี 4 เบราว์เซอร์มาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนกันนะคะ เบราว์เซอร์ที่ 1 Microsoft Edge เบราว์เซอร์ที่ 2 Google Chrome เบราว์เซอร์ที่ 3 Firefox และเบราว์เซอร์ที่ 4 Opera ให้นักเรียนเนี่ยดับเบิลคลิกไปที่ไอคอนเบราว์เซอร์ใดก็ได้นะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างโดยการใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome นะคะ เมื่อนักเรียนดับเบิลคลิกมาที่เบราว์เซอร์ Google Chrome แล้ว นักเรียนก็จะเจอกับหน้าเว็บไซต์ Google แบบนี้นะคะ จากนั้นให้นักเรียนพิมพ์ค้นหาคำว่าบทเรียนการพิมพ์สัมผัสออนไลน์ ที่ช่อง search นะคะ เมื่อนักเรียน search คำค้นหาตามคำสั่งที่คุณครูบอกเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้หน้าเว็บ ดังตัวอย่างนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนได้หน้าเว็บแบบนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนคลิกไปที่ บทเรียนการพิมพ์สัมผัสออนไลน์ของ www.typingstudy.com นะคะ เมื่อนักเรียนเนี่ยคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเจอกับหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการตั้งค่าแป้นให้เป็นภาษาไทยนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการพิมพ์ภาษาไทยให้นักเรียนเนี่ยตั้งค่าตรงคำว่าเค้าโครงแป้นพิมพ์เนี่ยให้เป็นแป้นพิมพ์เกตมณี แต่ถ้านักเรียนต้องการทดสอบการพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้ตั้งค่าตรงเค้าโครงแป้นพิมพ์เป็น US English เมื่อนักเรียนตั้งค่าเค้าโครงแป้นพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนมองถัดขึ้นมาด้านซ้ายมือของเว็บไซต์นะคะ จะมีเมนูให้นักเรียนเลือกฝึกพิมพ์มากมายเลย ในการทดสอบการพิมพ์นะคะ ให้นักเรียนเลือกคลิกเมนู ทดสอบการพิมพ์ ดังตัวอย่างนะคะ เมื่อนักเรียนเนี่ยคลิกเข้ามาที่ทดสอบการพิมพ์นะคะ นักเรียนก็จะเจอแบบนี้เรามาดูส่วนประกอบของการทดสอบการพิมพ์นะคะ ส่วนแรกนักเรียนก็จะเห็นชื่อเรื่องแบบทดสอบการพิมพ์ ถัดมานะคะ นักเรียนก็จะเห็นเนื้อหาที่ต้องทดสอบการพิมพ์นะคะ ช่องถัดมานะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ทดสอบการพิมพ์นะคะ ช่องนี้ให้นักเรียนเนี่ยเอาเมาส์ไปคลิกที่ช่องนี้ได้เลย พอนักเรียนคลิกเสร็จมันก็จะมีเคอร์เซอร์กระพริบอยู่นะคะ นักเรียนก็จะเริ่มพิมพ์ได้เลย และอันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น เมนูเลือกเรื่องอื่นนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนต้องการทดสอบการพิมพ์เรื่องอื่น ให้นักเรียนคลิกที่ ตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนเนี่ยคลิกที่เมนูเลือกเรื่องอื่นนะคะ ก็จะมีแบบทดสอบการพิมพ์เรื่องอื่นขึ้นมาให้นักเรียนเลือกมากมายเลย จากตัวอย่างให้นักเรียนเนี่ยเลือกเรื่องแม่ปูสอนลูก เมื่อนักเรียนเลือกเรื่องทดสอบการพิมพ์แล้วนะคะ ก็จะเจอกับหน้าเว็บแบบนี้ ทีนี้จากตัวอย่างคุณครูได้พิมพ์ไปแล้วนะคะ ในส่วนแรกคำที่นักเรียนพิมพ์ถูกต้องจะขึ้นเป็นสีม่วง ถ้าพิมพ์ผิดจะเป็นสีเทาช่องถัดมานะคะ ก็คือคำที่นักเรียนเนี่ยพิมพ์ได้ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้ทดสอบการพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นผลสรุปการทดสอบการพิมพ์ของนักเรียน โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นเวลาในการทำแบบฝึกพิมพ์ ส่วนต่อมานะคะ ก็จะเป็นความเร็วนะคะ ก็จะบอกว่านักเรียนเนี่ยพิมพ์ได้กี่คำต่อนาที ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการเข้าใช้งานด้วยโทรศัพท์ เมื่อนักเรียนเปิดโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการเข้าเนี่ยก็จะคล้ายๆกับวิธีการเข้าด้วยคอมพิวเตอร์นั่นเอง ทีนี้เมื่อนักเรียนเปิดโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนเนี่ย เลื่อนไปหาเบราว์เซอร์ในเครื่องของนักเรียน จากตัวอย่างเนี่ยคุณครูก็จะเป็นเบราว์เซอร์ Google Chrome เหมือนเดิม ให้นักเรียนคลิกที่ไอคอนเบราว์เซอร์นะคะ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำการค้นหาคำว่า บทเรียนการพิมพ์สัมผัสออนไลน์ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วกดค้นหาเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเจอกับหน้าเว็บไซต์แบบนี้ ให้นักเรียนเนี่ยคลิกเลือกคำว่า บทเรียนการพิมพ์สัมผัสออนไลน์ของ www.typingstudy.com นะคะ เมื่อนักเรียนคลิกเข้ามาแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเจอกับหน้าเว็บแบบนี้ ทีนี้ นักเรียนเห็นไหมว่ามันก็จะเหมือนกับวิธีการเข้าด้วยคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเลย ต่างกันที่ขนาดของหน้าจอนะคะทีนี้นักเรียนก็ดูแถบซ้ายมือเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนก็จะเห็นเมนู มีให้นักเรียนเลือกฝึกพิมพ์มากมายเลย ในการทดสอบการพิมพ์เนี่ยนักเรียนจะต้องเลือกที่คำว่า ทดสอบการพิมพ์นะคะ เมื่อนักเรียนเลือก เมนูทดสอบการพิมพ์เรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่หน้าต่างนี้ ดังรูปภาพเลย นักเรียนก็จะเจอกับองค์ประกอบต่างๆ เหมือนเดิมเลยนะคะ โดยมีองค์ประกอบดังนี้ ก็คือ 1. ชื่อเรื่องของแบบทดสอบการพิมพ์นะคะ 2. เนื้อหาที่ใช้ในการทดสอบการพิมพ์ 3. พื้นที่ของการทดสอบการพิมพ์นะคะ และ 4 ก็คือเมนูเลือกทดสอบเรื่องอื่นนะคะ ถ้าเราต้องการเลือกพิมพ์เรื่องอื่นนะคะ ให้นักเรียนคลิกที่เลือกเรื่องอื่นได้เลยนะคะ ก็จะมีแถบขึ้นมาแล้วก็มี เรื่องบทความต่างๆ ให้นักเรียนเลือกทดสอบการพิมพ์ได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนเนี่ยคลิกเลือกเรื่องที่จะทดสอบการพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็ลงมือพิมพ์ได้เลย จากนั้นเมื่อนักเรียนเนี่ยพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นผลสรุปการทดสอบการพิมพ์ของนักเรียนขึ้นมา โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ ส่วนแรกก็คือเวลาในการทำแบบฝึกพิมพ์ ส่วนต่อมานะคะ ความเร็วในการพิมพ์ก็จะขึ้นว่านักเรียนเนี่ยพิมพ์ได้กี่คำต่อนาที ก็จะขึ้นมาดังตัวอย่างเลยค่ะ
สำหรับวิธีเข้าใช้งานก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยกดหยุดเล่นวิดีโอหรือปุ่มพอสนะคะ เพื่อเข้าไปในบทเรียนออนไลน์ทำแบบฝึกพิมพ์ที่คุณครูได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนักเรียนค่อยมากดเริ่มเล่นวิดีโอเพื่อเรียนรู้เนื้อหาถัดไปกันนะคะ เมื่อนักเรียนได้ฝึกพิมพ์ออนไลน์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูมีเกร็ดความรู้เพิ่มเติมก่อนเรียนมาฝากนักเรียนกันนะคะสำหรับเกร็ดความรู้ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่องวิธีแคปภาพหน้าจอบน Windows 10 ฟรีโดยไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่ม เรามาดูวิธีการแคปกันเลยนะคะ วิธีการแคปภาพหน้าจอเนี่ยก็จะมี 2 วิธีนะคะ วิธีที่ 1 ก็คือการแคปภาพหน้าจอทั้งหมดเลย และวิธีที่ 2 ก็คือเลือกบริเวณที่เราต้องการแคป เรามาดูวิธีที่ 1 กันเลยนะคะ การแคปภาพหน้าจอทั้งหมด ในแป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ดเนี่ยนะคะ ก็จะมีปุ่ม Print Screen มาให้อยู่แล้ว โดยปุ่ม Print Screen เนี่ย บางแป้นเนี่ยก็จะมีตัวอักษรย่อที่แตกต่างกันออกไป คุณครูมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ปุ่มที่ 1 ปุ่มที่ 2 ปุ่มที่ 3 ปุ่มที่ 4 ปุ่มที่ 5 และปุ่มที่ 6 ตัวอย่างที่คุณครูนำมาก็มีประมาณนี้นะคะ เรามาดูการแคปหน้าจอกันเลยนะคะ ถ้านักเรียนเนี่ยเลือกหน้าที่นักเรียนต้องการแคปได้แล้วนะคะ ให้นักเรียนกดปุ่ม Print Screen ได้เลย ก็จะขึ้นรูปแบบนี้ขึ้นมา ให้นักเรียนเนี่ยกดไปที่ Save As อยู่มุมบนซ้ายมือนะคะ ก็จะมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมา ให้นักเรียนเลือกที่อยู่ที่ต้องการเซฟไฟล์ และนักเรียนเปลี่ยนชื่อ file name ตรงนี้นะคะ เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วนักเรียนก็กดเซฟได้เลยค่ะ เพียงแค่เท่านี้นะคะ นักเรียนก็จะได้รูปที่นักเรียนต้องการแคปค่ะ ต่อมานะคะ รูปแบบที่ 2 ก็คือการเลือกบริเวณที่ต้องการแคป เมื่อนักเรียนเนี่ยเลือกภาพ หรือหน้าที่นักเรียนต้องการแคปได้แล้วนะคะ ให้นักเรียนกดปุ่ม Windows Shift และ S ก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมานะคะ และเมาส์ของนักเรียนเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวก นักเรียนลองดูตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนกดคลิกค้างตรงบริเวณที่นักเรียนเนี่ยต้องการเลือกแคปนะคะ เมื่อนักเรียนเลือกตำแหน่งที่นักเรียนต้องการแคปได้แล้ว ให้นักเรียนปล่อยนิ้วที่กดค้าง เมื่อนักเรียนปล่อยนิ้วที่กดค้างไว้ที่เมาส์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแถบเล็กๆเด้งขึ้นมาอยู่ตรงขวามือ ให้นักเรียนคลิกที่รูปเล็กๆนั้น ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างใหญ่แบบนี้นะคะ ถ้านักเรียนต้องการเซฟรูปนะคะ ให้นักเรียนกดที่แผ่นดิสก์อยู่มุมบนขวามือนะคะ ให้นักเรียนกด ก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมา ให้นักเรียนเลือกที่จัดเก็บไฟล์รูปภาพ และเปลี่ยนชื่อไฟล์เนม จากนั้นกดเซฟได้เลยค่ะ แค่นี้นักเรียนก็จะได้รูปที่นักเรียนต้องการแคปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เทคนิคที่คุณครูได้นำมาสอน คุณครูก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนไม่มากก็น้อยนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหากันเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูจ้าจ๋าก็จะมาสอนเรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย เรามาดูจุดประสงค์ของบทเรียนนี้กันนะคะ 1. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยได้ ข้อสุดท้ายข้อที่ 3 นะคะ นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยมีวัตถุประสงค์อยู่หลายอย่าง เช่น การใช้งานเพื่อทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ การใช้งานเพื่อสนับสนุนการทำงาน และการใช้งานทั่วไป ซึ่งจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการใช้งานด้วยนะคะ และในหัวข้อนี้ก็จะมีอยู่ 3 เรื่องใหญ่ ๆ นะคะ ได้แก่ เรื่องที่ 1 การทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์อย่างปลอดภัย เรื่องที่ 2 การรู้เท่าทันสื่อ และเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 3 ข่าวลวงและผลกระทบ ซึ่งทั้ง 3 เรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใกล้ตัวของนักเรียน เพราะเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยมีบทบาทต่อพวกเรามาก เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์อย่างปลอดภัยนะคะ ทุกวันนี้การทำธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวของพวกเรามากๆ ทั้งตัวนักเรียนหรือผู้ปกครองของนักเรียนเองเนี่ยก็คงจะได้ใช้อินเทอร์เน็ตในการทำธุรกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงิน การชำระค่าสินค้า และบริการ รวมถึงการเติมเกมด้วยนะคะ สิ่งที่ครูกล่าวมาเนี่ยมันก็คือธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นเลย ทีนี้นักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมคำว่าพร้อมเพย์พร้อมเพย์เนี่ยเป็นโครงการที่ธนาคารต่างๆเนี่ยทำขึ้นเพื่อให้เราเนี่ยได้ทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ตได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปธนาคารเลย และในการทำธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เพราะฉะนั้นการทำธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ต มันจึงต้องมีความระมัดระวังและความรอบคอบอย่างมาก เพื่อไม่ให้เราเนี่ยตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพได้นะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนก่อนที่เราจะรู้ว่าเราจะใช้ยังไงให้มันปลอดภัย เรามาทำความรู้จักรูปแบบของการทำธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ตกันก่อนนะคะ การทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์หรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยมีอยู่2รูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบที่1นะคะก็คือการทำธุรกรรมโดยตรงระหว่างผู้ขายและผู้ซื้อ โดยผ่านเครือข่ายทางสังคมต่างๆนะคะ หรือผ่านเว็บไซต์ของผู้ขายโดยตรง ตัวอย่างเช่น การจองที่พักผ่านเว็บไซต์ของโรงแรมโดยตรงนะคะ ต่อมาการจองตั๋วหนังผ่านแอปพลิเคชัน หรือโรงหนังนั้นๆโดยตรง และต่อมานะคะ การซื้อรองเท้าผ่านเว็บไซต์ของยี่ห้อหรือแบรนด์นั้นๆโดยตรงนะคะ รูปแบบต่อมานะคะ รูปแบบที่2ก็คือการทำธุรกรรมโดยผ่านผู้ให้บริการ เป็นรูปแบบของการทำธุรกรรมที่มีผู้ให้บริการเนี่ยเป็นตัวกลาง โดยผู้ให้บริการจะทำการรวบรวมสินค้าและบริการต่างๆเนี่ยให้อยู่ในเว็บไซต์และแอปพลิเคชันนั่นเอง ซึ่งทำให้ง่ายต่อการเข้าถึงนะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่าง เว็บไซต์ที่นักเรียนน่าจะเคยเห็นกันอยู่บ่อยๆนะคะ นั่นก็คือ Lazada และ Shopee นั่นเอง ซึ่งทั้งสองอันนี้นะคะ ถ้านักเรียนสังเกตจากรูปเนี่ย นักเรียนก็จะเห็นว่ามีของอยู่หลากหลายประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกาย อาหาร เครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ทีนี้พอนักเรียนรู้แล้วว่าการทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีรูปแบบไหนบ้าง เราก็มาเรียนรู้ข้อควรระวังในการทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์กันเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เมื่อนักเรียนเนี่ยซื้อของออนไลน์ นักเรียนควรที่จะต้องระมัดระวังการแอบอ้างขายของลอกเลียนแบบ หรือของที่ละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ เพราะการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างที่จะง่าย เขาก็อาจจะแอบอ้าง เอาของที่ทำการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยมาแอบอ้างขายให้กับเรา และถ้าเราไปซื้อเนี่ยก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะคะ ต่อมาข้อที่2นะคะ ถ้าเราชำระเงินโดยการโอนผ่านธนาคาร เราก็ควรที่จะบันทึกแล้วก็ส่งหลักฐานเพื่อยืนยันให้แก่ผู้ขาย เพราะว่าถ้าผู้ขายเนี่ยบอกว่าเขาจะไม่ส่งของให้เราจนกว่าจะมีการส่งหลักฐานการโอนเงิน ก็เท่ากับว่าเราต้องโอนเงินให้เขาเนี่ย2รอบเลย เพื่อที่จะเอาหลักฐานมาให้ผู้ขาย ถูกไหมคะ ดังนั้นเราจึงควรที่จะบันทึกหลักฐานการโอนเงินไว้ทุกครั้งนะคะ ต่อมาข้อที่3นะคะ หากชำระเงินผ่านบัตรเครดิต เราก็ควรให้เฉพาะข้อมูลที่จำเป็นเท่านั้น เช่น หมายเลขบัตร วันหมดอายุ รหัส CCV และที่สำคัญจะต้องยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน หรืออีเมลทุกๆครั้งด้วย เพราะโดยปกติแล้วเวลาเราจะทำการชำระเงินหรือโอนเงินเนี่ย มักจะมีรหัสส่งมาให้เราเพื่อยืนยันผ่านแอปพลิเคชันเสมอ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนว่าเราเนี่ยทำรายการนั้นจริงๆนะคะ เรื่องถัดมานะคะ เรื่องการรู้เท่าทันสื่อ ในแต่ละวันเนี่ยนักเรียนก็คงจะได้รับสื่อต่างๆมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook และอื่นๆอีกมากมาย การรู้เท่าทันสื่อเนี่ยก็คือความสามารถในการป้องกันตนเอง จากการถูกโน้มน้าวด้วยเนื้อหาที่เป็นเท็จ ซึ่งเนื้อหาเหล่านี้ก็จะมีผลกระทบต่อผู้รับสื่อหรือตัวเรานั่นเอง หากเราไม่รู้เท่าทันเนี่ยก็จะตกเป็นเหยื่อได้นะคะ เพื่อที่ไม่ให้ตัวเรานะคะ ตกเป็นเหยื่อหรือเครื่องมือของผู้ที่ไม่หวังดีเนี่ย เราก็จะต้องวิเคราะห์ แยกแยะเนื้อหา คิดก่อนนำสื่อไปเผยแพร่นะคะ ที่จริงแล้วนะคะนักเรียนการเข้าถึงเนื้อหา ข้อมูลข่าวสารจากสื่อต่างๆเนี่ยก็มีประโยชน์ต่อผู้รับสาร แต่เราก็ต้องตระหนักรู้ถึงภัยคุกคามของสื่อที่มากับความอยากรู้อยากเห็นของเราด้วยนะคะ การรู้เท่าทันสื่อเนี่ยนะคะ สามารถแบ่งออกได้3ระดับดังนี้ ระดับที่1เลยนะคะ ก็คือการตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกและจัดสรรเวลาในการใช้สื่อ หากนักเรียนเนี่ยสามารถคิดได้ว่าสื่อไหนนักเรียนควรที่จะดูหรือไม่ควรเลือกดู หรือจัดสรรเวลาสื่อนั้นๆได้ว่านักเรียนเนี่ยควรดูตอนไหน ก็เท่ากับว่านักเรียนเนี่ยมีระดับของความรู้เท่าทันสื่อในระดับที่1นะคะ
ระดับถัดมานะคะ ระดับที่ 2 ก็คือสามารถเรียนรู้ทักษะการรับสื่อ สามารถวิเคราะห์และตั้งคำถามกับสื่อนั้นๆได้ว่าถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร และมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ หากนักเรียนวิเคราะห์การใช้สื่อได้ รู้ว่าอันไหนน่าเชื่อถือ อันไหนไม่น่าเชื่อถือ ก็เท่ากับว่านักเรียนเนี่ยมีระดับความรู้เท่าทันสื่อในระดับที่ 2 นะคะ และในระดับสุดท้ายระดับที่ 3 คือ สามารถวิเคราะห์สื่อในเชิงสังคม การเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมได้อย่างสร้างสรรค์นะคะ จนนำไปสู่การสร้างเวทีทางสังคมนะคะ ก็หมายความว่าหากนักเรียนเนี่ยวิเคราะห์สื่อได้ลึกขึ้น สามารถต่อยอดความรู้ที่ได้จากสื่อ วิเคราะห์สื่อได้อย่างสร้างสรรค์และนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ก็เท่ากับว่าระดับการรู้เท่าทันสื่อของนักเรียนเนี่ยอยู่ในระดับที่ 3 และหัวข้อสุดท้ายของเราเนี่ยนักเรียนอาจจะเคยเห็นกันอยู่บ่อยๆ ก็คือหัวข้อ Fake News ข่าวลวง และผลกระทบนั่นเอง ก็จะเป็นรูปแบบของการก่อกวน ซึ่งจะนำเสนอข้อมูลที่เป็นเท็จ และมีวัตถุประสงค์แอบแฝงกันต่างออกไป ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการขายสินค้า การทำให้เกิดความเข้าใจผิด และสร้างความสับสน โดยจะส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อบุคคล เศรษฐกิจ และการเมืองการปกครองนั่นเอง เรามาดูลักษณะของข่าวปลอมกันนะคะว่ามีลักษณะอะไรบ้าง ข่าวปลอมนะคะ มักจะสร้างขึ้นเพื่อให้เกิดความหวาดกลัว สร้างความเกลียดชัง และก็มักจะไม่มีแหล่งที่มาที่ชัดเจน และส่งต่อกันมาผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ต่างๆ เพื่อที่ให้ข่าวปลอมเหล่านั้นน่ะเป็นจุดสนใจของสังคมนะคะ แล้วก็จะกระตุ้นความโลภของคนด้วยนั่นเอง ทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูมีวิดีโอตัวอย่างให้นักเรียนดู แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเข้า Google ไปค้นหาคำว่าเจดาตลาดแตก เมื่อนักเรียนค้นหาเจอแล้วให้นักเรียนเนี่ยดูวิดีโอนะคะ วิดีโอเนี่ยก็จะมีเนื้อหาประมาณ 5 นาที ให้นักเรียนกดปุ่มหยุดหรือปุ่มพอสวิดีโอของคุณครูก่อนนะคะ และไปดูเจดาตลาดแตก เสร็จแล้วเรามาสรุปความรู้กันนะคะ จากวิดีโอเจดาตลาดแตกนะคะ ก็เป็นตัวอย่างของการรู้เท่าทันสื่อ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าคนที่ถ่ายวิดีโอก็เป็นคนที่มาซื้อของที่ตลาดใช่ไหมคะ เขาก็แค่ต้องการที่จะถ่าย หรือเพิ่งมาเห็นเหตุการณ์ แต่ก็อาจจะเห็นเหตุการณ์ไม่หมดแล้วก็ถ่ายไปลง YouTube แล้วก็แชร์ลงไปในสื่อโซเชียลมีเดีย เมื่อคนอื่นเนี่ยได้เข้าไปดูเขาก็ไม่สามารถวิเคราะห์สื่อนั้นๆได้ หรือไม่ตรวจสอบแหล่งที่มาอย่างชัดเจน
เขาก็จะเชื่อเพียงแค่สิ่งที่เขาเห็นจากวิดีโอเท่านั้น ซึ่งมันก็จะก่อให้เกิด ผลกระทบต่างๆมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องรู้จากการใช้สื่อสารสนเทศในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์และความปลอดภัยด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ คุณครูจ้าจ๋าก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจ และนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูจ้าจ๋าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ